สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ในลูกทอประกำตรวจประกำตรวจมาสุขตรวจมามีตรวจมาปลามาแก้ว มอในมอมามามากมาเมามาจอมาเจียงกุบาเจียงกำนัวเจียงตะมาสดับมาเสดียงตะมามะมาจ่าตั้งประกำหลวงประกำสุประกำแสตั้งเจ้าที่เจ้าฐานตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมือง
นี่ก็เริ่มพิธีแล้วนะคะวันนี้
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องของบึงเอ้ยเนี่ยเชื่อด้วยเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณมองนี้ก็เซินเด้อมาร่วมอนุโมทนาแสดงมุทิตาจิต
ตอนนี้อยู่ที่วัดโคกเครือนะคะ
มื้อนี้มางานอันหลวงปู่เพิ่นเด้มื้อนี้
อำเภ อมานะ
วันวัฒนมงคลอายุวัฒนมงคลนะครับ มันหน่วงเที่ยวมันเว้าไว้หลายมันเฝ้าลิ้นมันสลับบ่ทัน
อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ
เป็นว่าตำบลย่างตลาดติพี่เน้น
ตำบลอุ้มเมา
ตำบลอุ้มเมา อำเภอยางตลาดแต่ว่า
อำเภอยางตลาด
เพราะไงเรามาบอกว่าหันละว่าอำเภอย่างตลาดไอ้ตำบลย่างตลาดอำเภอย่างตลาดละว่าเราย่างมาบอกอยู่นี่ว่างั้น ตำบลอุ้มเมาติ
ตอนนี้ก็ทำพิธีด้วยกันนะคะสองเชือกนะคะ
ครับสมกับวายหลีมาหอดแล้วคือจังเพิ่นว่าละพี่น้องเอ้ย
สองพ่อลูกนะคะ ควานสองพ่อลูกช้างก็สองพ่อลูกนะคะ
กาฬสินธุ์ดินดำนำซุ่มปลากุมบ่อนคือแขแกงหางอุ้ยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะคะหมากไม้เยอะมาก
ผลหมากลากไม้นะครับทางนี้เพิ่นปลูกเองครับ บ่มีแนวอดบ่มีแนวอยากนะครับ
ส่วนช้างเราก็นนพ่อสีก็ยังคง
บ่มีแนวอดมีแต่แนวอยากครับ
โอ้ยับ
ถูต้นไม้อยู่นะคะยังไม่หยุดนะคะ หลังจากที่อยู่กับที่นาน3 เดือน ก็เลยเอาให้เต็มที่นะได้ออกมาสักครั้ง ขวานด้วยขวานนนจะไปกินข้าวด้วยจ้ะ
เออ
ขวานหันหีไปทางนาข้าวแล้วนะคะ
แต่กล้องไอ้จำกัดพุทธไหม
นั่นน่ะไปพูดคุยกับแม่ที่หลังพูด
เดี๋ยวสักพักเราเส้นเสร็จตอนบ่ายนะคะจะมีการแห่
ไปวิกลงแต่
เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่ การแห่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำพิธีเส้นไหว้พระครูประกรรมเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็ รอเวลาแห่นะคะนี่
รอเห
บางคนทางช้างก็จะได้พักผ่อนนะคะ ควานเราก็เอนกายแล้วนะคะ
ครับ
คืนนี้เราก็พักอยู่ตรงนี้นะคะนี่ น่าจะฝนไม่ตกนะคะแต่บรรยากาศ
ตกครับ
เหมือนจะตกนะคะ
เอาไว้อีกก่อน
พ่อลูกนะเมื่อกี้ เล่นอะไรกันไม่รู้นะคะพ่อลูกนุ่น
นะครับเอาละครับ
เอาละครับอ๋อยุทธหัตถีกันแล้วนะครับ
อันนี้ซ้อมนะครับซ้อมแบบไม่ต้องมีความนะครับ
ซ้อมพ่อลูกนะคะ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ครับซ้อม
เราก็ยังไม่ได้ทำร้ายกันนะคะพ่อลูก
พอสอนลูกไว้นะครับว่ายามมีงานมีการก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ต้องมาควรไปเฮ็ดงานหรอกครับ
เดี๋ยวงานหลังเราจะปล่อยสอง พ่อลูกไปเลยนะคะควานไม่ต้องนะคะ
บ่ยากครับบ่ยาก
ควานก็นอนดูอย่างเงี้ยนะ
ต่อไปบ่ต้องใส่ควนขี้แล้วครับ
ควานก็เฝ้าแบบนี้นะคะนี่ โอ้ช้างก็นะครับยุทธหัตถีกันนะ
ต่อไปบ่ต้องใส่ควนขี้แล้วครับต่อไปสิปล่อยมีงานสิปล่อยไปแสดงเองเลย
ขยับ ดูครับสอง
เห็นบ่ครับ
ดูตอนนี้พ่อก็สอนลูกครับ
โอ้ถูลุงหลบเลยลุง
สอนไว้ฝึกไว้ครับว่า
ทำไมสร้างมาครับ
ต้องเฮ็ดแบบนี้
แล้วแต่เสร็จเอา
ทำให้ควนละ โอ้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับได้แต่งไทยมาปกตินี่
โอ้
แอนแอนนอน
นี่ได้แตงไทยด้วยนะคะฮะ
ไหน ไหนป้า
แน่บอลแน่บอล เจ้ากระเป๋าให้คนนั้นพี่ โอ้พอลูกก็ยังเล่นกันอยู่นะคะ
ใส่เบิ่งใส่ได้บ่
พักยกแล้วค่ะพักยกแล้วถูตัวผ่อนคลายนะคะ นี่กระเป๋า
หาต่ออีกน้อง
นี่
เป๋าซิปต้นดีเปิ้
ทั้งปีเพิ่นฝนตกดีเนาะ
มันก็เพิ่งตกนี่แหละค่ะมันก็จะว่าพร้อมๆกันด้วย
อยู่บ้านบ่ตกเลย
โบอยู่นี่มันมีน้ำหลายกว่าบ้านเฮา
อุ้ยดับคลองเลยค่ะ
ที่
นะครับโชว์งาครับโชว์งา
อ๋อ
โอ้
โอ
น้ำชลประทาน้ได้นี่
ตีโอ้
ใส่ได้บ่
คลองนี่ย่างลงไปนี่ก็พอคลองชลประทานแล้วเนี่ย
บืน
สิแม่กล้วยแล้วใส่บืนไหมน่ะ
ได้ บืน
โอ้ยหาได้ฝากบ่มีจักจะได้หยัง ลองใส่เบิ่ง
อุ้ย
ใส่ได้บ่
ยกที่สองเริ่มขึ้นครับ
พ่อลูกเล่นอีกแล้วฮะ
ยกที่สองของผู้ที่หนึ่งนะ
โอ้โอ้ได้ยินเสียงงาไหม พ่อเกยหัวลูกแล้วนะคะ
ดู ทำไมเอาทีนี้มึง ฮึบ
เอาลูกคันมาแล้ว
เมา
ลูกท้าทายแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ถ้าเป็นคนก็น่าจะ ยืนคุยอะไรกันอยู่นะคะพ่อลูกปรึกษากัน
เราปรากฏ ยกที่หนึ่ง
เนาะพี่ขวัญคุยกับคุณพ่อนะคะ
เดี๋ยวจะหาต้นกล้วยอยู่หนองมาเพื่อท่าน
ครับ
โอ้ยมาขึ้นแล้ว
ต้องดีใช่ไหมต่างคนต่างแยกย้าย
กินก่อนนะครับ
กินหญ้านะคะกินหญ้าก่อนสักพักแล้วค่อยมาเล่นกันใหม่นะคะ
ได้ ครับครับ
ฝึกเป็นช่วงๆนะคะ
เป็นไง
กินด้วยฝึกด้วยนะครับ
ใต้แสดงหนัง
โอ้
ค่ะ
ดีเดี๋ยววะ
ฝนตกตกเขาตัดตาเจ้าของหักลงถนนแคมหมด
โอ้ เก่งเลยบ่ได้ไม่เคยเฮ็ดได้ง่ายๆเด้
อะไรอ่ะ โอ้หมอนทำไมไม่เอาหมอน
เนี่ยครับหมุน
ดูครับดูหมอนควันเลยครับน้ำมันจะแตกอ่ะ
ครับครับ
เราแห่ครับ
ตอนนี้ รอเฮนะคะตอนนี้กี่โมงแล้วตอน
บ่ายสองบ่ายโมงครึ่ง
นี้บ่ายสองบ่
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งกว่าแล้ว
บ่ายโมงครึ่งนะคะน่าจะประมาณแห่ก็
3 โมงครับ
ได้ทีละน้อยๆก็เอาไป
3 โมงนะคะ 2 โมงครึ่งก็เตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ
สองแล้วพอท่านได้1 นาทีอยู่ ต่อไว้เลยจะได้ลบออก
บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่จะอยู่หลังวัดนะคะ
สิได้ส่งบ่บ่แม่นกลับบ้านก่อนสิได้ส่งติ
ส่งยังอีก
จากแล้วว่า FC มาเนาะ
เดี๋ยวเราพักผ่อนสักครู่นะเดี๋ยวพอถึงเวลา จะได้ล้างช้างเตรียมตัวไปแห่นะคะ ขวัญเมือง ทักทายคุณพ่ออีกแล้วนะ พ่อไม่สนใจนะคะ พ่อยังห่วงกินอยู่นะ เรียกพ่อมาเล่นด้วยนะคะดูสิขวัญเมือง คุณพ่อหันแล้วนะคะหันแล้วอ้าว แล้วครับยกที่3อีกแล้วไปสะกิดคุณพ่อจนได้นะคะขวัญเมือง โอ้โอ้ งัดสมจริงแล้วเจ้า ดูสิดูสิ
เอาเลยครับ
สมจริงมากเลยนะ <laughs> โอ้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเลยนะ
เอาละเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
พ่อลูกนะนี่ขนาดว่าพ่อลูกแล้วนี่ ไปเรียกพ่อหันมาทำยุทธหัตถีนะคะ
สอนไว้ฝึกไว้ครับพี่น้อง
เมื่อกี้คุณพ่อกินหญ้าอยู่นะคะ
นี่แหละครับ พอเป็นไก่ส้นลูก ก็ต้องฝึกลูกไว้ส้นเก่งคือกัน อันนี้พอคือกันนี่
ดูหน้าพ่อกับลูกคล้ายกันมากเลยนะคะ หลังลำตัวยาวเหมือนกันเลยนะคะ
ฝึกไว้หัดไว้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับทางตรงหน้าครับ
แต่งาพี่ขวัญจะดู วงแคบหน่อยนะคะก็เลยดูไม่ใหญ่ไม่ยาว
ความน่ารักของพ่อลูกนะครับ
ลูกก็ยังทักทายพ่ออยู่นะคะ
นะครับ บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังกันนะ
โอ้เอาอีกแล้วครับ โอ้
สอนลูกไว้ หัดไว้ฝึกไว้ อยากเก่งมันต้องขยันซ้อมครับ
แล้วนะครับ
ถ้าบ่เก่ง
พ่อดันลูกลูกดันพ่อนะคะเอานั่น
ถ้าบ่ซ้อมมันบ่เก่ง
พ่อดันนะ เอาลูกดันบ้างนะ
นี่คือแหละครับ
พ่อลูกคู่นี้นะ
โอ้สิดัง
ลูกนี่นอนอย่างเดียวนะ โอ้เอาสมจริงแล้วสมจริงแล้วครับทีนี้
บ่ต้องใส่ส่วนเลยครับ
ขวัญดูนะครับโดนพ่อดันไปแล้ว ยอมไหมครับยอมไหมขวัญเมืองเรายอมไหม เอ้ยงาเล็กกว่าเขาหน่อย
เดี๋ยวกันแห้งเด้อเดี๋ยวง่ายกระเด็นขี้ข้านเก็บ
เดี๋ยวงากระเด็นนะครับ งาตัวเองยิ่งเล็กๆอยู่ด้วย
ซ้อมมันจริงครับ
ซ้อมเหมือนจริงมากจริงๆไม่ได้แบบสมบทบาทขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ครับแต่ซ้อมได้ดีกว่า
<laughs> ซ้อมดีกว่า
เวลาซ้อมได้ดีกว่าครับ
โอ้เอาอีกแล้วครับโอ้รู้สึกจะหลายช็อตเหลือเกินนะคะ
ตัวนี้คือชนด้านข้างนะครับ
ได้ทุกรูปแบบนะพ่อลูกคู่นี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะซ้อมไว้แล้วนะคะ แสดงยุทธหัตถี
ทองใบว่าจะไปผูกขันเพิ่นเลยยกเลิกหรือบ่ได้ไปซ้ำ
ได้ทุกงานนะคะ โอ้ที่แรกว่าจะได้ไปขุขันงานยกเลิกนะไม่จัดนะคะ
บอกว่าปีนี้ไม่มีขบวนแห่ครับ
ปีนี้
ปีนี้บ่มีขบวนแห่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าโควิดยังบ่ทันซาอยู่เพิ่นว่า มันต้องรักษาระยะเพิ่นว่าจังซั่น ก็เลยปีนี้บ่มีขบวนครับก็เลยบ่ได้มีสร้าง
พักยกแล้วนะคะ พ่อจะไปหาเล็มหญ้าต่อนะคะแต่ลูกเนี่ยรู้สึกจะสนใจแต่คุณพ่อเหลือเกินวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวจะไปสะกิดพ่ออีกหรือเปล่านะคะนี่
ยามเมื่อยก็ไปหากินหญ้า เป็นอาหารบำรุง ยามมีแห้งก็
ควานเราก็จากดูช้างเสร็จแล้วก็
เล่นต่อครับผม
งีบทันทีนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วนะ พักแรงนะคะ อ้าว โทรศัพท์ปลุกแล้วครับนาฬิกาปลุกแล้วครับตื่นได้แล้ว เลย
รอครับ
อ๋อต้องรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
มาไหม รอไหม ไปน่ะ เฮ้ยเบจุยนังกอยไอ้กระเบื้ออาเตอร์ชวนกีดุง อาเตอร์ชวนกีดุง ไอ้ชีวิตก็ต้องคอยอยู่วะ
มา ขวัญเมืองโยกโยกแล้วครับ
นะ โอ้โห
ยายโทรมาถามข่าว
หลานนะให้หลานอยู่กับใคร
หลานเหรอ กลัวหลานไม่มีเพื่อนนอน
ไม่ตอนนี้จบ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ
ผมตู้จบ
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ตะบืนตะมวย ตะบืนตะมาขึ้นตัวเนี่ย
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
กันบืนทำบืนไปนาที จะขึ้นมาเป็นไปนาทีไปบริบืนนะ
1 ไลค์1กำลังใจนะคะ
นี่ยังไรยันโตโทรศัพท์ตามทุกสิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้แล้วเลย